ทุกคนวันนี้เรามาทำมะม่วงกวนกันค่ะเรามีมะม่วงเยอะนะกินไม่ทันค่ะมันสุกพร้อมกันหมดเลยนะเราก็จะมาทำการกวนค่ะทุกคนเอาแต่เนื้อนะคะปอกแล้วก็เอาเนื้อแล้วก็มาปั่นค่ะทุกคน ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะทุกคนนี่ ปั่นแล้วก็เทใส่ หม้อหรือใส่กะละมังอันนี้เราใส่กะละมังไว้นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราจะเอาไปกวนค่ะกวนก็คือเราใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงแล้วก็เกลือนิดนึงเพราะว่ามะม่วงเราเป็นม่วงแก้วขมิ้นก็คือมันจะออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะทุกคน เราก็เลยหยอดน้ำตาลไปหน่อยนึงค่ะทุกคนเวลากวนก็คือต้องคนตลอดนะเพราะไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะทุกคน คนไปเรื่อยๆคนให้มันเดือดมันก็จะเดือดปุดๆๆนะคะทุกคนชิมก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครมันออกเปรี้ยวเยอะเราก็เติมน้ำตาลลงไปอีกได้นะถ้าใครชอบเปรี้ยวๆก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะ ก็คือเป็นรสชาติแบบธรรมชาติเลยค่ะทุกคนไม่ต้องใส่ เมื่อกวนเดือดเสร็จแล้วนะเราก็จะมาหยอดใส่ถาดค่ะทุกคนวันนี้เราจะใช้ช้อนตัก1ช้อนช้อนกินข้าวของเรานี่เลยค่ะ หยอดไป1ช้อนค่ะ เดี๋ยวเราหยอดให้เสร็จก่อนนะแล้วเราค่อยมา ปาดมัน จะใช้จานใช้ถาดได้หมดเลยนะคะทุกคนแล้วแต่เรามีอุปกรณ์อะไรก็ใช้เลยค่ะเสร็จแล้วเรามาจะละเลงมาเลยนะคะทุกคนก็คือใช้ช้อนวนๆๆๆให้มันเป็นกลมๆนะคะทุกคน มันก็จะไม่เท่ากันนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรค่ะกินได้เหมือนกันหมดนะ นี่เราก็วนๆๆ วนไปค่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะแบบว่าเล็กบ้างใหญ่บ้าง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็จะเอาไปตากแดดค่ะ อันนี้เราจะพร้อมไปตากแดดแล้วนะคะแล้วก็ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน